สิงสถิตอยู่ณแห่งนี้
ยังไม่ไปผุดไปเกิด
<laughs>
เพราะว่าภาระของเรามันยังเยอะ
เออก็เลยยังไม่ไปผุดไปเกิด
เราแล้วไปผุดไปเกิดไม่ได้ ยมทูตเขาไม่ยอมรับเรา
โอ้โห
เราก็เลยอยู่อย่าง พอใจเรา
เดี๋ยวถามหน่อยเครื่องสำอางใช้ยี่ห้ออะไรครับ
ไม่รู้
<laughs>
เพราะมันปนกันตะพุตะพือ คนนั้นเอามาให้ครึ่งกระป๋องคนนี้เอามาให้ครึ่งกระป๋องมารวมกันมันจะเป็นยี่ห้อรวมมิตร
เออ แต่งหน้านี่แต่งเอาสวยหรือแต่งเอาอะไรครับ
พยายามจะให้มันขี้เหร่ พยายามจะแต่งให้มันผู้ให้
แต่มันก็ไม่
แต่ว่ามันเป็นสุดเหตุสุดวิสัยอ่ะเพราะว่า
เพราะคนหน้าตาดีแล้วทำยังไงมันก็ดี
ใช่เพราะว่าโจทย์มัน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 มีคำตอบอยู่ในตัวของมันเอง
<laughs> การที่จะแต่งให้มันขี้เหร่มันก็คงจะลำบาก
ลำบาก
เพราะว่าเราต้นทุนเราไม่มีความขี้เหร่เลย
สูง ใช่ใช่
โอ้โห
ถูกต้อง
ยิ้มสิครับ
<laughs>
โอ้โหรอยยิ้มของเธอ
เหมือนกูแชร์ขาด
<laughs> มอง มองเข้าไปก็เจอซากปรักหักพังนะครับ
ใช
เป่รียบเสมือนเรากำลังดำน้ำแล้วเจอปะการังที่มันผุบผุบโผล่โผล่
ใช่
อ่ายิ้มอีกทีสิครับ
<laughs>
<laughs> โอ้โห
พยายามจะพยายามจะให้มันไม่สวยนะเวลาเรายิ้ม
แต่ยังไงมันก็ต้องสวย
มันมีเสน่ห์
ความยิ้มของรอยยิ้มของเธอยิ้มเวลาเธอยิ้มทีไรทำให้โลกดูรู้สึกอึมครึมขึ้นมาทันที
ใช่บรรยากาศจะผุพังไปเลย
<laughs>
นะ
รอยยิ้มของเธอสะเทือนโลกาเลยนะครับ
ใช่
การกระพริบตาของเธอครั้งหนึ่ง
เปรียบเสมือนแห้ง
<laughs> โอ้โห รูจมูกของเธอเปรียบเสมือน
รูถ้ำค่ะ
<laughs>
อย่าเข้าใจว่ารูบึ้งนะคะ
คิ้วของเธอก็เปรียบเสมือน
ภูเขาไฟค่ะ
<laughs> สรุปแล้วก็คือ อุกาบาตนะครับเออมีทั้งภูเขาไฟแล้วก็มีทั้งถ้ำ
กับ ใช
นะครับ
่
โอ้โห
สายตาของเราดูที่
สายตาของเธอน่าค้นหามากมายน่าค้นหาซะเหลือเกิน
เปรียบเสมือนไดโนเสาร์ยิ้ม
<laughs> เกิดพร้อมไดโนเสาร์ไหมครับ
ไม่เกิดก่อนอาทิตย์หนึ่ง
<laughs> พี่น้องเกิดก่อนไดโนเสาร์หมดนี้นี่
อาทิตย์หนึ่งนะ
หูจักว่าไดโนเสาร์มีจากสายพันธุ์
สองสายพันธุ์
สายพันธุ์อะไรบ้าง
พันธุ์ใหญ่กับพันธุ์เล็ก
เออพันธุ์ใหญ่กับพันธุ์เล็กอันนี้สายพันธุ์อะไร
พันธุ์กลาง
<laughs> เอาปกติไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ
ใช่
แต่ว่าอันนี้เรียกอะไรครับ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์
ยังไม่สูญพันธุ์
ขยายพันธุ์หรือยัง
ยัง
โอ้โห
เพราะว่าขยายออกไปแล้วมันใช้งานไม่ได้
เพื่อนเพื่อนของเธอตอนนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์หมดแล้ว
ใช่ อยู่โลกาหมด
<laughs>
โอ้โห
โอ้โห
ดูที่ รอบตัวเรา มีแต่ อันตรายทั้งนั้น
เจ็ดพันคนหมดนี่เตีย
ใช่
ใช่ว่าสันเจ้าสิว่าใจอย่างน้ำข่อย
เพราะว่ายังไงก็เป็นไปได้
โอ้โหคนดังถ้าไม่ดังนี่คนดูไม่เยอะขนาดนี้นะ
ใช่แล้วเปรียบเป็นขยะเด็ดหนึ่งนะ
เออใบหูของเธอนั้นเปรียบเสมือนจานบิน
อ่าจานนี้เหรอ
<laughs> ใบหูของเธอนี่สามารถพือปีกได้เหมือนนก เธอสามารถเหาะได้เพราะใบหูของเธอ
ใช่
<laughs> ถึงเธอจะไม่มีปีกแต่เธอใช้ใบหูของเธอสามารถต้านลมแล้ว ลอยขึ้นสู่บนอากาศได้
อุ้ย ได้ยิว
<laughs>
พระเจ้าสายลมสวย
ดูด้านหลัง
เหมือนเปรต
<laughs> โอ้โหเจ็ดพันคนหัวหน้าคือมวลคือดีดแท้มือนี้ประสันเคยกินกาแฟบ่ได้กินโดนแล้ว
คนกิน
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ